ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพร วงษ์เจริญนะคะ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่ 2 ห้อง 2 รหัสนักศึกษา 5614131223 ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาสอนเรื่องเทคนิคการเป็นผู้นำกิจกรรมค่ะ
ค่ะ ความหมายของผู้นำนะคะ อันดับแรกเรามาดูคำว่าผู้นำหมายถึงอะไร ผู้นำคือบุคคลที่มีความสามารถในการใช้อิทธิพล ให้คนอื่นทำงานในระดับต่างๆที่ต้องการ ให้บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูประเภทของผู้นำ ผู้นำมีอยู่ 3 ประเภทคือ ผู้นำแบบเผด็จการ ผู้นำแบบประชาธิปไตย และผู้นำแบบตามสบายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูผู้นำแบบแรกก่อนเลยค่ะ ผู้นำแบบเผด็จการ ผู้นำแบบเผด็จการเป็นผู้นำที่มีความเด็ดขาดในตัวเอง ถือเรื่องระเบียบวินัย กฎเกณฑ์ ข้อบังคับเป็นหลัก ในการดำเนินงานตัดสินใจต่างๆ ขึ้นอยู่กับผู้นำเพียงแต่ผู้เดียวเท่านั้นค่ะ ผู้นำต่อมานะคะ คือผู้นำแบบประชาธิปไตย ผู้นำแบบประชาธิปไตย ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในโลกปัจจุบัน ให้สิทธิ์ออกความคิดเห็น สิทธิ์ในการเรียกร้อง รวมไปถึงการเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นด้วย การเป็นประชาธิปไตยจึงเป็นลักษณะหนึ่งที่สังคมค่อนข้างจะยอมรับกันมาก แบบสุดท้ายนะคะ ผู้นำแบบตามสบาย ผู้นำแบบตามสบาย เป็นผู้นำที่ไปเรื่อยๆ มีความอ่อนไหวตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นผู้นำที่เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานอย่างมาก ผู้นำประเภทนี้จึงมีมากมายตามแต่ละกิจกรรมต่างๆค่ะ ผลที่ได้จากผู้นำแบบตามสบายนี้นะ คือการปฏิบัติงานจะล้มเหลว ยากที่จะประสบผลสำเร็จ เพราะว่าผู้ตามขาดกำลังใจ และหลักยึดในการปฏิบัติงาน และงานจะไม่เป็นระเบียบค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูหน้าที่ของผู้นำค่ะ หน้าที่ของผู้นำจะแบ่งออกเป็น 6 ลักษณะ คือ ลักษณะแรก ลักษณะการควบคุม ลักษณะที่ 2 ลักษณะการตรวจตรา ลักษณะที่ 3 ลักษณะของการประสานงาน ลักษณะที่ 4 ลักษณะของการวิจัยวินิจฉัยสั่งการ ลักษณะที่ 5 ลักษณะของการโน้มน้าวให้ทำงาน และลักษณะสุดท้าย ลักษณะการประเมินผลงานค่ะ ลักษณะแรกคือการควบคุม คือสามารถควบคุมลูกน้องได้ ลักษณะการตรวจตรา สามารถตรวจงานที่ได้มอบหมายให้ไปทำแล้วได้ ลักษณะการประสานงาน คือสามารถประสานงานกับองค์กรทั้งในและนอกได้ ลักษณะการวินิจฉัยสั่งการ คือสามารถจัดแจงงานตามความถนัดของลูกน้องได้ ลักษณะการโน้มน้าวให้ทำงาน คือจะมีทักษะในการพูดให้ทำงาน และลักษณะสุดท้าย ลักษณะการประเมินผลงาน จะมีความสามารถในการประเมินผลงานตามความเป็นจริง ไม่ลำเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ มาดูคุณสมบัติที่ดีของผู้นำค่ะ ผู้นำมีคุณสมบัติที่ดีคือ ต้องมีความรู้ มีความสามารถ ใช้สติปัญญาเพื่อแก้ปัญหาต่างๆได้ ผู้นำที่ดีต้องเป็นผู้มีสังคมดี มีสังคมดีก็คือเข้ากับคนได้ง่าย และรู้จักเคารพกฎกติกาของสังคมค่ะ ต้องเป็นผู้ที่มีแรงกระตุ้นภายใน คือมีลักษณะคล้ายแรงจูงใจ เป็นแรงผลักดันที่ทำให้กิจกรรมบรรลุเป้าหมายนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นผู้ที่มีทัศนคติที่ดี และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ตัวอย่างเช่น มองโลกในแง่ดี มีความคิดก้าวไกล และเข้ากับคนอื่นได้ง่ายค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูลักษณะของผู้นำที่จะทำให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพที่สูงสุดค่ะ ผู้นำที่จะทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั้นต้องเป็น 4 ประการคือ 1. ต้องเป็นนักเผด็จการ 2. ต้องเป็นนักพัฒนา 3. ต้องเป็นนักบริหาร และสุดท้ายต้องเป็นนักเผด็จการอย่างมีศิลปะค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูภาวะผู้นำกันเลยค่ะ ซึ่งภาวะผู้นำนี้หมายถึง ความสามารถในการนำอย่างไรนะคะ ภาวะผู้นำได้รับความสนใจและมีการศึกษามายาวนานเพื่อรู้ว่าอะไรเป็นองค์ประกอบที่จะช่วยให้ผู้นำมีความสามารถในการนำหรือมีภาวะผู้นำอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูคำว่ากิจกรรม กิจกรรมคืออะไรคะ กิจกรรมก็คือ คอลเลกชันของบุคคล หรือสิ่งที่บุคคลกระทำ การสื่อสารและกระบวนการที่แสดงถึงความพยายาม ในการร่วมมือกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั่นเองค่ะ และการใช้กิจกรรมเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปรับปรุงความรู้ และการมีส่วนร่วมของทีมที่มีขนาดเล็ก หากต้องการเริ่มต้นการใช้งาน ให้ระบุเป้าหมายและสร้างกิจกรรมสำหรับเป้าหมายนั้นๆ ทุกๆสิ่งที่คุณได้ติดประกาศไว้ในกิจกรรม จะถูกแบ่งให้ใช้งานร่วมกับผู้อื่นโดยอัตโนมัติค่ะ จึงสรุปได้ว่านะคะ ภาวะผู้นำ leadership คือกระบวนการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือมากกว่า พยายามใช้อิทธิพลของตน หรือกลุ่มตน กระตุ้น ชี้นำ ผลักดันให้บุคคลอื่น หรือกลุ่มบุคคลอื่น มีความเต็มใจ และกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆ ตามต้องการ โดยมีความสำเร็จของกลุ่ม หรือองค์การเป็นเป้าหมายนั่นเองค่ะ
ค่ะ สิ่งที่ครูสอนไปในวันนี้นะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ คาบนี้พอไว้แค่นี้ คาบต่อไปเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ